นะเป็นเหรียญสำคัญอีกเหรียญหนึ่ง ที่ต้องบอกว่า น่าแขวนน่าใช้เป็นเหรียญที่จัดสร้าง โดย นี่มีอีกหนึ่งภาพ นะองค์นี้ นี่วันนี้อยู่กับ เรื่องราวของวัดสามปลื้มเลย นะครับอยู่กับเรื่องราวของวัดสามปลื้ม นะ เนื่องจากเมื่อวานเนี้ยผมได้เหรียญ ข้าวหลามตัดใช่ไหม นี่ผมได้เหรียญข้าวหลามตัดอันนี้มา อ่ะ นี่ครับ เป็นเหรียญนะเขียนว่าที่ระลึก ในงานหุงข้าวทิพย์ อ่านะในงานหุงข้าวทิพย์ นี่หุงข้าวทิพย์หรือ หุงข้าวนะมัทุปายาต นะ เพื่อที่จะ นะ ถวายให้กับพระสงฆ์ในอดีต เพราะตามพุทธประวัติเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ย เขาจะทำกันประมาณวันวิสาขบูชา
อืม
เพราะพระพุทธเจ้าอ่ะฉันข้าวมัทุปายาตแล้วก็ตรัสรู้ไง
อืม
อ่า
เหมือนปูสุก
อ่าคราวนี้ศิลปะของเหรียญเนี้ย อ่าเป็นศิลปะของเหรียญ ในช่วงปีหกกว่า นะครับก็จะเหมือนเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
อืม
อ่าเดี๋ยวไปค่อยๆหากัน อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอภาพแป๊บหนึ่ง
เสื้อถูกมากครับตัวละสองร้อยห้าสิบบาทมีหลายสี
โอ้สุดยอดเลย
สวัสดีพี่เดียมือเบสครับสวัสดีครับพี่
อ่ะขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะเหรียญปิดตาข้าวหลามตัดก็จะคือเหรียญแบบนี้ เห็นไหมครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ อ่า แต่ยันเนี่ย นะครับ นี่อันเนี้ยคือยัน หัวใจนวะหรคุณเหมือนกัน
อืม
อะ นี่นะสังวิ นะ นะครับ เขาก็เขียนเนี่ยอะนะแล้วก็สัง นะ เนี่ยสัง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  เห็นไหมอะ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 วิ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  สุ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  โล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 ปุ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  เนี่ยสะภุพะก็คืออ่านตามแนวทะแยงอย่างนี้
อืม
อ่า นะครับ ก็คือหัวใจของ คาถานี้ล่ะอสังวิโสโลปุสะภุพะ หัวใจนวหรคุณ นี่นะ ข้างบนลงอิสวาสุอันนี้ลงนโมพุทธายะแล้วก็ลงนะอุดทางอัด อ่า ด้วยความที่ว่าเหรียญเนี้ย พอเราเจอเนื้องานแบบเนี้ยก็คือรู้แล้วปีหกกว่า เป็นเหรียญที่ถ้าเหรียญน่ะที่สร้างในปีหกกว่าโอเข้าใจไหมว่า เป็นยุคต้นๆซึ่งการผลิตเหรียญหรือการสร้างเหรียญเนี่ยน้อยมาก
ยุคนั้นสร้างยาก
อ่ายุคนั้นน่ะ มีกี่ไม่มีกี่เหรียญหรอกที่จะสร้างได้ ต้องเป็นเหรียญที่มีความสำคัญ นะครับก็มาถอดรหัสของเหรียญนี้ พอมาถอดรหัสในเหรียญให้สำคัญนะการถอดรหัสในเหรียญนะในหนังสือเล่มนี้จะลงไว้หมดเลย นะการถอดรหัสในเหรียญไม่ใช่ว่า เห็นแค่คล้ายเหรียญอะไรแพงๆก็ตีเข้าอันนั้นน่ะไม่ใช่
อืม
ผมก็คุยกันกับทีมงานทำหนังสือว่าว่าปัญหาเนี่ยคนอนุมานกันมาผิดบ้างถูกบ้างอ่ะมันไม่แปลกหรอก แต่มันแปลกตรงที่ มันมีคนไม่ยอมให้แก้ไข ถูกป่ะ
อืม
คือจริงๆอ่ะไอการอนุมานผิดหรือถูกอ่ะมันเกิดในทุกเรื่องบนโลกใบนี้ แต่ นะเมื่อเจอหลักฐานที่ชัดเจนอ่ะ นะ วงการอื่นอ่ะเขารีบแก้ไข รีบแก้ไขเพื่อนำเข้าไปสู่คำว่ามาตรฐาน ถูกป่ะ แบบมันแปลกอยู่วงการเดียวคือวงการพระเนี่ย ไม่ยอมให้แก้ไข
อืม
มันคือผลประโยชน์
อืม
เนี่ย อ่ามันคือผลประโยชน์มันเลยทำให้วงการพระเครื่องอ่ะไปต่อไม่ได้
อืม
ทุกวันนี้วงการพระเครื่องบางสายไปต่อไม่ได้
อืม
ประกอบกับ บางกลุ่มฉวยช่องว่างของวงการพระที่กฎหมายไม่คุ้มครอง มาหลอก เอาตังคนที่เริ่มเข้าสู่วงการพระ ไม่เป็นไร ตรงนั้นหน้าที่ของนะ ผมและทีมงานของผมก็คือนำเสนอ ข้อมูลและหลักฐานให้มากที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ เพื่อนๆเห็นตรานี้ไหมฮะ
เหรียญ
อ่าเห็นตรานี้
เหรียญหุงข้าวทิพย์และเหรียญพระอาทิตย์ที่ระลึกในงานบำเพ็ญชัดเจนเลยครับการันตีโดยออกยาเมืองนนท์
อ่า
พี่ถนนยืนยง
นี่ ครับ
พี่จุนพี่จุน
อ่าพี่จุนพี่จุนก็ก็บอกว่าขอบคุณนะออกยาทั้งสองมากนะ นี่
สร้างปีอะไรครับเหรียญนี
หกกว่า
้ หกกว่าครับพี่
อ่ะก็คือเหรียญนี้ นะครับเห็นไหมแล้วตราเนี้ยคือตราอะไร นี่เราก็ไปเจอ ตาสัญลักษณ์นี้เข้า อ่าใครมีโทรศัพท์ว่างๆสักเครื่องไหม เห็นป่ะ เราก็ไปเจอตาสัญลักษณ์นี้เข้า
นี่พระอาทิตย์
อ่าเราจะเห็นว่า เนี่ย เหมือนกับตราในนี้เลย เห็นไหม อ่าเป็นตรา
อืม
เดียวกันและตรงกัน
อืม
อ่า ก็เลยนะ นะเดี๋ยวนี้มันง่ายอ่ะ
อืม
เราก็ใช้อันนี้สแกน ขึ้นเลย เห็นป่ะว่าในยุคที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือสะดวกขนาดเนี้ย
อืม อืม
มันทำให้เราเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ง่าย ตาประจำพระองค์จอมพลสมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภาณุรังสีเจ้าฟ้ากุ้งไง
อืม ชัดเจน อ่าใช่
ที่ท่านมีเหรียญปีหกสองไงเจ้าของวังบุรพาภิรมย์ไง
อ่า อ๋อ
อ่าท่านเป็นผู้คุมกองกำลังทหาร ที่ค่ายภาณุรังสีราชบุรีไง
อืม ครับยังยัง
เห็นป่ะ
อืม
เอาง่ายๆคือว่าในในในช่วงปีสองปีเนี่ยที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการหาข้อมูลหนังสือเล่มนี้ต้อง สมบูรณ์ที่สุด
อืม
ต้องเกิดประโยชน์กับคนอ่านมากที่สุด เราก็เลยรู้ว่าอ๋อ เหรียญเนี้ย นะ เป็นเหรียญ ที่จัดสร้าง คือต้องเป็นพิธีแบบเนี้ย เป็นพิธีสำคัญซึ่งหุงข้าวทิพย์เนี่ยถูกยกเลิกไปสมัยรสามนะ
อืม
และเอากลับมาฟื้นฟูทำใหม่เนี่ย
อืม
ในสมัยรสี่
อ๋อ อืม
อ่าเอากลับมาฟื้นฟูทำใหม่ในสมัยรสี่ นะครับ นี่พอเวลาเรารู้ข้อมูลเรื่องพวกนี้ เราก็มาหาดูซิว่า มีเหรียญอะไรที่คล้ายเหรียญนี้อีกบ้าง ก็จะมีอีกเหรียญหนึ่ง คือเหรียญนี้ เออ เพื่อนๆดูนะ หลังเหรียญ แทบจะหลังเดียวกันเลย
อืม
เริ่มสนุกไหม
เออ
คือพอเราค้นหาเนี่ยมันคือเรื่องราวของความสุข อีกความสุขที่คนที่ ไม่ได้เล่นหาข้อมูลแบบนี้จะไม่มีวันเข้าใจ
อืม
เห็นปะยังมีเหรียญในประเทศนี้อีก ไม่ใช่แค่เหรียญนี้กับเหรียญปิดตาปูสุก ยังมีเหรียญนี้อีกเหรียญนี้ของที่ไหน เหรียญนี้ของวัดสามปื้มครับ ที่ระลึกในการบำเพ็ญบุญอ่ะ
อืม
เหรียญนี้ของวัดสามปื้ม
อืม
วัดสามปื้มเนี่ยถ้านอกจากเรารู้จักหลวงพ่ออะไรก่อนวัดสามปื้ม
สามปื้มเจ้ามาเนี่ย
เจ้ามา
อืม
อ่าแล้วนอกจากเจ้ามาเรารู้จัก พระเถราจารย์รูปใดอีก
วัดสามปื้มท่านเจ้ามุ้ยท่านเจ้า
นะครับ
มุ้ยท่านเจ้าจุ้ยอ่ะ
อ่าคือบางคนไม่รู้ว่า หลวงนะหลวงพ่อมุ้ย กับเจ้าคุณจุ้ยเนี่ย
อืม
บางคนคิดว่าองค์เดียวกันแล้วเรียกผิด
คนละองค์
คนละองค์
อืม
เจ้าจุ้ยเนี่ยเจ้าคุณจุ้ยที่เรามีพระ ผงหลังยันอัง
อืม
โอ้มีไหม
มีดิ
โอ้โหนี่ ที่นี่มีทุกสิ่งให้เลือกสรรจริงๆนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย ที่เรารู้จักกันในนามของพระเจ้าคุณจุ้ย
อืม
นี่ อ่า วันเนี้ย เราอะไม่รู้จักหลวงพ่อมุ้ยนะ
อืม
บางคนคิดว่า พ่อมุ้ยกับเจ้าคุณจุ้ยเนี่ยคือคนเดียวกัน
อืม
วันเนี้ย ตัดลงคลิปหรือคนที่ฟังอยู่อ่ะ อยากให้รู้ว่า เจ้าคุณจุ้ย ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสครับ
อืม
แล้วเจ้าคุณจุ้ยเนี่ยมรณภาพตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า
อืมโอ้โห
ท่านเจ้ามาเนี่ยมรณภาพสองสี่ห้าเก้าไม่ห้าเก้าก็ห้าเจ็ดอ่ะ
อ่า เจ้ามาสามปื้มอืม
อ่าท่านเจ้ามาเนี่ยมรณภาพตั้งแต่ก่อนปีสองสี่หกศูนย์
อืม
เพราะอะไรเพราะปีสองสี่หกศูนย์เนี่ยพระครูนวลวัฒนอนงค์อ่ะ ได้ขึ้นดูแลพระพุทธบาท
อืม
เพราะท่านเจ้ามาเนี่ย นะเป็นพระราชาคณะฝ่ายอรัญญวาสี
อืม
สมัยก่อนพระสงฆ์น่ะจะมีสมาสำคัญคือฝั่งคามวาสีและอรัญญวาสี
อืม
คามวาสีคือในเมือง
อืม
อรัญญวาสีคือในป่าอรัญคือป่า
อ่าใช่อะไรคือ
อ่าเขาจะมีพระที่ปกครองฝั่งพระสงฆ์ในเมืองกับพระสงฆ์ในป่า
อืม
ท่านเจ้ามาเนี่ย นะเป็นราชาคณะปกครองฝ่ายอรัญญวาสีก็คือพระทั่วพระที่นอกเมืองทั้งหมดอ่ะ อยู่ในการดูแลของท่านเจ้ามา
อืม
ไม่ต้องแปลกใจครับทำไมพระท่านเจ้ามาจึงมีค่านิยมสูง
อืม
อ่า เจ้าคุณจุ้ยเนี่ย เป็นรองเจ้าอาวาส แต่เจ้าคุณจุ้ยเนี่ยมรณภาพตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า
ผมเชื่อว่า สมเด็จครูกรมพระยานฤทธิสลานุวัติวงศ์ออกแบบเหรียญครับ
เป็นไปได้
อ่า
อ่านะครับเป็นไปได้
สุดยอดครับประวัติศาสตร์แบบนี้ทำไมต้องเรียกว่า เจ้าด้วยครับพระวัดสามปื้ม
เจ้าคุณไง
เจ้าคุณ
คำว่าเจ้าคุณนะคือเป็นพระราช
อ่า
คุณต้องอ่านหนังสือคัมภีร์พระเครื่องพระราชอ่ะ
อ่า
คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นหลวงพ่อธรรมดาเนี่ยเรียกอธิการ
อ๋อ
อ่าถ้าเป็นเจ้าอาวาสเฉยๆอ่ะ
อืม
อ่ะเป็นก็คืออธิการอธิการนั่นคือหลวงพ่อ
อ่า
นะหัวหน้ากับเจ้าสำนักนี่เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่
อ่ะนะครับคราวนี้พอเวลา ได้รับความดีความชอบ มียศ
อืม
อ่ะก็เหมือนพลทหารอ่ะพอเป็นยศเป็นหมู่ก็มีบ้าง
อืม
พอเป็นจ่าก็มีบ้างหงาย
อืม
พอเป็นนายร้อยก็ติดดาว
อืม
อ่ะก็คือลำดับของพระเนี่ยก็เหมือนลำดับของทหารตำรวจทั่วๆไปแต่แค่เรียกต่างกัน นะครับถ้าเป็นเจ้าอาวาสเฉยๆก็เป็นพระอธิการพอเป็นพระครูธรรมดาเนี่ยก็คือพระครูต่อด้วยชื่อตัวเอง
อืม
เช่นพระครูมูล
อืม
เห็นป่ะ พระครูมูลพระครูวัน เนี่ยก็คือถ้าพระครูต่อด้วยชื่อตัวเองอันนี้ไม่มีพัด
อืม
แต่ถ้าเป็นพระครูชั้นสัญญาบัตรเมื่อไหร่ จะมีพัด
อืม
อ่าจะมีตาประจำตำแหน่งไอ้พัดแฉกอ่ะ เช่นพระครูธรรมสุนทรเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อตัวเองแล้วนะ
อืม
พระครูปริมานุรักษ์
อืม
พระครูอุตรการปรีพระครูไพโรจน์มันตาคม
อืม อืม
อย่างเงี้ยถ้าเป็นพระครูชั้นสัญญาบัตรอ่ะจะ มีชื่อเฉพาะ
อืม
แล้วสมณศักดิ์เนี่ยจะมีสองอย่างคือสมณศักดิ์ที่ต้องเป็นสมณศักดิ์ของการปกครองกับสมณศักดิ์ความดีความชอบ ถ้าสมณศักดิ์ของการปกครองอ่ะเช่นสมณศักดิ์ของเจ้าคณะแขวงเจ้าคณะหมวดเจ้าคณะเมืองเนี่ย เห็นไหมพระครูอุตรการบดีอ่ะพอทาสิ้นก็เป็นปู่บุญ
อืม
เห็นไหม อ่านะต่อจากปู่บุญก็มาเป็นปู่สุขห้วยจระเข้
อืม
ปู่สุขห้วยจระเข้มรณภาพก็มาเป็นพ่อยิ้วบางแขม
อ๋อ
นะอุตรการบดียิ้วอุตรการบดีสุขอุตรการบดีทา
อืม
อุตรการบดีหลงเห็นไหม
อ่า
องค์หนึ่งมรณภาพต้องมีคนรับแทน
อ่าใช่
อ่าก็เหมือนตำแหน่งผู้กำกับอ่ะ
อืม
องค์หนึ่งไปองค์หนึ่งต้องมาแทน
อืม
อ่าแต่ถ้าเป็นตำแหน่งอย่างเรียก นะเขาเรียกอะไรอ่ะอ่า ผู้กองผู้กองผู้กองเนี่ยผู้กองนี่มีได้หลายคนนะ
อืม อืม
ที่เป็นนายร้อยอ่ะ
อืม
เห็นป่ะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้กำกับไม่ใช่สารวัตรไม่ใช่รองผู้กำกับ
อ่าใช่
อ่าดังนั้นเมื่อเลยจากชั้นพระครูสัญญาบัตรก็จะเป็นชั้นเจ้าคุณ
อ๋อ
พระราชไง
อืม
อ่าเห็นป่ะอย่างพ่อลุงเนี่ยพระครูไพโรจน์มันตาคม
อืม
พอเป็นพระไพโรจน์วุฒาจารย์
อืม
ไม่มีคำว่าครูเห็นไหม
อ่า
พระไพโรจน์วุฒาจารย์จะได้พัดที่เป็นพัดเปลวเพลิง อันนี้ขึ้นเป็นชั้นเจ้าคุณ
อ๋อ อืม
อ่าเขาจึงเรียกเจ้าคุณ
อ่าใช่
เห็นป่ะ
มีหนังสือท่านเจ้าจุ้ยเรียนวิปัสสนากับหลวงปู่สุขท่านได้สร้างพระร่วมกันด้วยครับที่บ้านและที่ดินเมืองเชียงราย
ชัดเจนเพราะอะไรหลวงปู่สุขอ่ะท่านมาอยู่กรุงเทพบ่อยมาก
อ่า อ่า
คือมาอยู่วังนางเลิ้ง
อ๋อ
มาอยู่วังนางเลิ้งวังนางเลิ้งคือวังของใครวังนางเลิ้งคือวังของกรมหลวงชุมพร
ใช่หลวงปู่มารุ
เห็นไหม อ่าเราเราก็จะเห็นเราก็จะเข้าใจแล้ว
พี่เซอร์จิโอบอกว่ามีเหรียญดวงหลวงพ่อพินไหมครับ
เหรียญดวงพ่อพิน
สวัสดีครับพี่
หายาก
พี่เจอซิโอเซอร์จิโออ่าเนี่ย
ต้องถามน้องแบงค์เหลือไหม
เหรียญดวงใหญ่
เหลือมีแต่ดวงใหญ่
ดวงใหญ่ดี
อ่าดวงใหญ่สามดวงไม่สามดวงหมด
สามดวงหมดครับพี่เซอร์จิโอ
อ่าแต่เจ้าคุณจุ้ยเนี่ยมรณภาพตั้งแต่หกเก้า
อ่า อ่า โอ้โห
อ่าแต่องค์เนี้ยคือ เจ้านี่ พระทิพย์โคสาจาอาพระ ใช่ไหมพระมงคลทิพย์โคสานี่
อืม โอ้โห
ลองไปเปิดดูนะ องค์เนี้ยเป็นเจ้าวาดต่อจากเจ้ามา
อืม
นะฮะพระมงคลทิพย์โคสามุ้ยเนี่ย
อืม
เป็นเจ้าวาดแต่เจ้าคุณจุ้ยที่มีพระผงเนี่ย ไม่ได้เป็นเจ้าวาด ใช่ไหมครับ เรายังคิดว่าพ่อมุ้ยกับพ่อจุ้ยคือองค์เดียวกันและยังคิดว่าเจ้าคุณจุ้ยเป็นเจ้าอาวาส ดังนั้นจึงบอกว่าเหรียญเนี้ย น่าจะเป็นเหรียญที่ ลงอยู่ในหนังสือพาหลวงพ่อกลับวัด เป็นเหรียญสำคัญอีกเหรียญหนึ่ง นะเป็นเหรียญสำคัญอีกเหรียญหนึ่ง ที่ต้องบอกว่า น่าแขวนน่าใช้ นี่เป็นเหรียญที่จัดสร้าง นะ โดยนะ พระองค์เจ้าภานุรังสี ความสำคัญของท่านในการคุมกลาโหมนะตอนนั้น
อืม
ยิ่งใหญ่ เหรียญต่างๆที่เราใช้กันน่ะวัดไม่ได้สร้างหรอกครับ ก็มีขุนน้ำขุนนางอ่ะที่เคารพนับถือ ในพระ เกจิอาจารย์แต่ละองค์อ่ะออกทุนสร้างให้ เหรียญนี้จึงเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ นะเขาเรียกว่าผู้ มากบารมีและมีความสำคัญในตอนนั้นเป็นผู้ นะจัดสร้างเพื่อให้เป็นสิริมงคล นะฮะกับ วัตถุมงคลที่ให้ประชาชนเอาไปใช้
ใช่ พี่สุเทพบอกว่าขอสอบถามครับเนื้อผงยาด้านหลังเขียนว่าเชยบุญนาคสองสี่เก้าสองและมียันทอกคือวัดอะไรครับ
ชุดนี้น่าจะเก๊ทั้งหมดน่าจะทำเก๊จากเมืองจันทร์
อ๋อ
ชุดเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณอะลองเอา ยาหม่อง
อ่า
ป้ายออกสีข้างนอกจะหลุด จะเห็นเนื้อในที่เป็นพระเก๊
อ๋อ อ๋อโอ้นี่ง่ายเลย อาจารย์แล้วสมเด็จที่มีพลอยมีจริงไหมครับ
มีสิครับมีล้านเปอร์เซ็นต์
อืม องค์นี้แบ่งไหมครับเจ้าคุณช่วยเขาว่า
อันนี้เป็นของนะหลวงพ่อมุ้ย
อ๋อ
แต่จริงๆเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญของพระองค์เจ้า ภานุรังสี
องค์พงษ์น่าจะดีเลย
อ่า
อ่า
ถ้าองค์นี้นะเจ้าคุณจุ้ย
อืม
เจ้าคุณจุ้ยปู่บุญ
อืม
ทำผ้าเหมือนกัน
อ่าใช่
ผงยาจินดามณี
อืม พระของท่านผสมพระกุวสามปื้มโดดเด่นทางด้านคงกระพันเมตตา
อ่าแล้วเป็นพระพิมพ์ฉับพลันรังสี
อืม
พิมพ์ที่มีฉับพลันรังสีรัศมีเนี่ย นะคือใช้แล้วชีวิตจะมีแสงสว่างไม่มืดมน ไม่เจอทางตัน
อืม
เขาว่าใช้เนื้อสามปื้มเสียหักมาทำทั้งองค์เลยนะ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่
นี่ อ่ะ
ทำไมเซียนบางคนถึงบอกว่าการสร้างพระไม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทั้งที่พระกุก็อ้างอายุของเจดีย์ที่ใส่อยู่
มันไม่ใช่เซียนครับมันพูดไปเรื่อยมันคนเมา
อ่า
ถ้าเซียนม้าเขาไม่พูดแบบนั้นเราอย่าคิดว่าทุกคนที่ออกโซเชียลถือกล้อง ส่องพระแล้วจะเป็นเซียนไม่ใช่
พี่มานะบอกขอสองนาท
นะเอาเป็นว่าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นคนที่รู้
ี
คุณก็จะไม่ให้ความสำคัญกับคำพูดเหล่านั้น
อืม
ผมมีหน้าที่ทำให้ทุกคนได้รู้ข้อมูลเยอะๆ
การสร้างพระที่มีรัศมีรอบองค์ก็มีที่มาที่ไปเหมือนกัน
มีครับก็เป็น เป็นพิมพ์ในพุทธประวัติ
อ๋อ